คุณชัยธวัชตุลาธนครับให้สัมภาษณ์ในระหว่างที่ทราบนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ตำแหน่งประธานกรรมาธิการปปช.ครับเพราะว่า มีการจับกระชับปองกันนะครับสุ่ม เป็นกรรมาธิการแบบสุ่มเพราะตกลงกันไม่ได้นะครับว่าตกลงแล้วใครจะนั่งตำแหน่งไหนมันไม่ลงตัว โดยปกติเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดไปว่าตำแหน่งกรรมาธิการเนี่ย ส่วนมากเขาก็จะดึงนะครับมาไปไว้กับกระทรวงที่ตัวเองนั่งนะครับแล้วก็ เราก็เห็นภาพนั้นนะครับณขณะนี้แต่ในส่วนของกรรมาธิการปปช.มันใช้วิธีการอำนาจในการถ่วงดุลโดยเฉพาะกรรมาธิการปปช.ซึ่ง คุณชัยธวัชเนี่ยเขาก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นสมัยคุณอภิสิทธิ์เนี่ยทางประชาธิปัตย์ก็นั่งเองสมัยคุณยิ่งลักษณ์ทางพรรคเพื่อไทยก็นั่งเองสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเปิดโอกาสให้ทางฝากฝั่งฝ่ายค้านเนี่ยเข้าไปนั่งเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลนั่นหมายก็หมายถึงว่า รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยังเปิดโอกาสให้มีการตรวจสอบในเรื่องนี้ นะครับโดยให้ตำแหน่งสำคัญอย่างประธานกรรมาธิการปปช.กับฝากฝั่งของฝ่ายค้านถ้าย้อนกลับไปสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคนที่นั่งเป็นประธานปปช.นะครับนั่นก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทครับซึ่งท่านณขณะนั้นเนี่ยก็อยู่ในฝากฝั่งของฝ่ายค้านนะครับอยู่ในพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันกับทางพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยพอมาสมัยพรรคเพื่อไทยเนี่ยรอบนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยนั่งเองครับแต่คุณชัยธวัชก็บอกว่าโอเคก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบรัฐบาลต่อไปนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้นั่งตำแหน่งประธานปปช.แต่ก็รู้สึกเสียดายครับที่รัฐบาลที่มาจากพลเรือนชุดแรกนะครับก็ไม่ได้ให้ความสำคัญในส่วนนี้